สวัสดีค่ะ พี่น้อง ป่องปลายสุขูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ผู้จัดการพาพี่น้องมาเมืองชายหาดกบ <laughs> เป็นบ่อกบที่อลังการที่สุดเท่าที่ผู้จัดการเห็นมาค่ะ พี่น้องค่ะ บ่อนี่นะคะลงกบไปนี่เมืองแล้วนะคะน่าจะประมาณเกือบ สามพันอยู่ค่ะ พี่น้องนะคะ หลายแห้งนะคะ พี่น้อง คุณแม่เพิ่นบอกว่าได้ขายเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าชาวบ้านหูว่าอยู่นี่มีแหล่งกบนะคะ มีบ่อกบเขาก็จะมาสั่งเอาเลยยามเขาอยากค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นขายโลละร้อยยี่สิบเพิ่นว่าค่ะ ผสมพันธุ์เอง เป็นกบที่แบบว่าไปซื้อเขามาค่ะ พี่น้องแล้วก็มาผสมกับไอ้กบหน้าบ้านเฮาค่ะ แม่เพิ่นผสมเองพูนค่ะ เจ้าของบ่อกบนะคะ เป็นอุ้ยเพิ่นเฮ็ดได้น่ารักแฮงค่ะ พี่น้องนะคะ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นไม้ค่ะไม้ลอยได้เด้อค่ะ พี่น้อง เป็นเรือนะคะ เรือสำราญ <laughs> เมืองเด้อล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นอยากอาบแดดเนาะค่ะก็กระโดดขึ้นมานะคะ พี่น้อง พวกได้อยากว่ายน้ำกะนี่ละค่ะอยู่ข้างๆนะคะ ดินก็จะพังแน่ค่ะ พี่น้องแต่ว่าการการดินพังของเพิ่นเพิ่นใส่ไม้ไผ่นะคะ พี่น้องไม้ไผ่มาตอกลงนะคะ แล้วก็จะใส่ผ้าแยงค่ะ กับไม้ไผ่เป็นฐานค่ะ พี่น้อง ดินอยู่นี่นะคะ พี่น้องเป็นดินทรายเหมือนสวนผู้จัดการเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มีความพยายามสูงแห้งนะคะ ในการทำเกษตรค่ะ พี่น้อง กบนี่เป็นอีหยังที่คนบ้านเฮานี่มักกินค่ะ พี่น้อง การที่เฮาจะเลี้ยงหยังสักอย่างปลูกหยังสักอย่างเฮาต้องเช็คเมืองพื้นที่ที่เฮาอยู่เด้อค่ะ พี่น้องว่าเพิ่นมักกินหยังมักแบบว่าเพิ่นมักแบบใดเฮาก็เลี้ยงแบบนั้น ที่สำคัญค่ะ อันดับแรกเลยเฮามักกินหยังเฮาก็เลี้ยงแบบนั้นค่ะ แต่ว่าบางอย่างเนาะค่ะ เหตุผลมันก็อาจจะบ่ได้สอดคล้องกับ เอ่อคือหยังการกระทำเนาะ <laughs> คือบอกง่ายๆคือผู้จัดการบ่กินกบผู้ผู้จัดการก็ยังเลี้ยงกบจังซี่นะคะ แต่ว่าคนในพื้นที่เฮากินเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะก็จะมีตัวหนึ่งค่ะดำแห้ง มีสองสามตัวค่ะ แบบดำแห้ง นะคะ แต่ว่ากบแบบน้ำเพิ่นสะอาดแห้งค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิใส่ระบบแบบว่าอยู่นี่นี่คือสูบน้ำออกนะคะ พี่น้องนี่ นี่คือการสูบน้ำออกค่ะนี่สายเห็นบ่ อ่าด้านหนึ่งนะคะ เพิ่นก็จะมุ่งสแลนไว้เพื่อบ่ให้แบบว่าเพื่อกบเพิ่นอยาก มาหนีแดดหนีฝนจังซี่นะคะ ก็จะมาอยู่ในช่องนี้นะคะ โอ้ว่าแม่นอยู่ชายหาดค่ะพี่น้องนะคะเพราะเป็นดินทรายขาวเปิ้นเวิ้นค่ะพี่น้อง เออขาวกว่าหนาผู้จัดการหมดแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เต้นยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยค่ะพี่น้องเป็นตะเมืองแห้งนะคะ ก็จะมีไม้ค่ะแม่ไม้แผ่นนะคะ พี่น้องเอาไว้เพิ่นเป็นระยะนะคะ คือสวนหลายๆสวนเพิ่นก็จะนี่แหละค่ะปลูกผักบุ้งผักหยังไว้ข้างๆสินะคะเนาะเพื่อให้เพิ่นได้สนได้หยังสินะคะ นี่เอาบ่อกบยักษ์มาฝากพี่น้องค่ะบ่อกบยักษ์นะคะ ยักษ์นี่บ่แม่นกบเด้อค่ะ พี่น้องยักษ์นี่แปลว่าบ่อบ่อยักษ์นะคะบางทีให้เมืองในมุมกว้างเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะยักษ์อีหลีค่ะพี่น้อง <laughs> เมืองให้เมืองกบเนาะค่ะเนาะ กบนี่โตบ่ดำค่ะพี่น้องนะคะ สะอาดนะคะ กบสะอาดค่ะบ่มีกลิ่นพร้อมค่ะพี่น้อง เพื่อก็สิพากันเฮ็ดหู้ค่ะพี่น้องแนมไปเห็นพากันเขาหู้อยู่นะคะ พี่น้อง อ่า <laughs> ม่วนค่ะม่วนค่ะพี่น้องอู้ตัวอวบๆแบบใหญ่ๆก็มีนะคะ พี่น้อง ม่วนค่ะ เห็นคนเฮ็ดเกษตรหลายนี่ผู้จัดการแห่งม่วน เจ้าของเฮ็ดก็แห่งม่วนนะคะ พี่น้อง ถ้าเข้าสวนนี่โอ้บ่อยากไปไสเลย เอาพี่น้องคะมื้อนี้ก็เอา บ่อกบค่ะบ่อกบยักษ์นะคะ มาฝากพี่น้องค่ะ เอ่อทะเลทะเลกบเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตั้งชื่อคอนเทนต์กันค่ะ ทะเลกบนะคะ พี่น้อง เอามื้อนี้เอาคลิปสั้นมาฝากพี่น้องค่ะ ผู้ใดก็อยากเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะก็เฮ็ดตามพื้นที่ที่เฮามีค่ะเฮ็ดตามกำลังเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮ็ดตามที่เฮามักนำค่ะที่สำคัญนะคะ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ